สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oracle Channel นะคะ ช่องสำหรับการเปิดไพ่ทำนายดวงเพื่อเป็นแนวทางกว้างๆในการดำเนินชีวิตนะคะ การเปิดไพ่แบบนี้เป็นการเปิดไพ่แบบกว้างๆนะเราไม่ได้เจาะจงเป็นดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณอยากจะเปิดไพ่คุณอยากจะเลือกไพ่ด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางหน้าจอได้เลยนะคะอ้อจะขึ้นไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้เป็นการเปิดไพ่ ให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดขึ้นระหว่าง 14 มกราคมจนถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ใครที่เกิดลัคนามังกรก็สามารถดูได้เช่นเดียวกัน ระยะเวลาทำนายก็ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมจนถึง 15 พฤษภาคมนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ กับชาวราศีมังกรนะคะอ้อขออนุญาตเป็นตัวแทนในการสับไพ่และเลือกไพ่ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะอึดอัดกันใช่ไหม เพราะว่าเราต้อง work from home นะคะ แล้วก็ห้างก็ปิดอะไรก็ปิดเนาะ แต่ก็เพื่อการสกัดกั้นเชื้อโรคนะคะ ให้มันรีบหมดไปในเร็ววันนะคะ อดทนกันนิดนึงเนาะ อีกไม่นานแหละ มันก็จะดีขึ้นนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมังกรบ้าง ได้มาแล้วนะคะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ช่วงนี้คุณดูอัพเซตมาก คุณ ดูจะ รำคาญเพื่อน รำคาญคนรอบตัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไพ่มา ใครที่ได้ไพ่ใบนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คุณจะโดนรังควานจากคนใกล้ตัว อาจจะช่วงนี้อาจจะหนักหน่อยเรื่องของการยืมเงิน แต่ละคนทักมายืมอยู่นั่นนะ ยืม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 นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ย คือรู้จักแค่ผิวเผินมากๆ นาน 3 ปี 4 ปีครั้งหนึ่งคุยกัน ก็ยัง ไลน์มาคือ <laughs> ยังไลน์มายืมเงิน ยังทักเฟซมายืมเงินได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าการที่คุณคนที่หยิบได้ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนโอเพนหมายความว่าทัศนคติดี มนุษยสัมพันธ์ดี เปิดกว้าง ให้คนเข้าหาได้ง่ายนะคะ แต่ว่าคนที่เข้ามาหาคุณตอนนี้เริ่มทำให้คุณลำบากใจแล้ว บางคนคือไม่ใช่บางคนแหละ ส่วนใหญ่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้น เข้ามาขอความช่วยเหลือบ้าง เข้ามาให้คุณทำนั่นทำนี่ ทำนู้นทำนี้ หรือว่าเข้ามาสร้างความปวดหัวรำคาญใจให้คุณบ้างนะคะ ใครที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ ให้คุณ ตัดเขาออกไปได้เลย ช่วงนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเกรงใจหรือว่าไม่จำเป็นต้องไปรักษาความสัมพันธ์ใดๆในอนาคตกับคนเหล่านี้ เพราะว่าการที่คุณจะรำคาญคนคนนี้มากๆ การที่คุณจะรู้สึกว่าพอแล้วว่ากับคนคนนี้ นั่นหมายความว่าเขาเหล่านั้นนะคะ มีกรณีกับคุณมาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือว่าไม่พอใจมาค่อนข้างและพอนานพอสมควรแล้ว หลายครั้งแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณจะคัดคนออกจากชีวิตอะคือคุณคัดไปเลยอะค่ะว่าตอนนี้คือต้องพูดอย่างหนึ่งว่าเป็นช่วงวิกฤตก็ดีเหมือนกันนะ มันทำให้เรารู้จักนิสัยของคนได้มากขึ้น ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องไปเกรงใจแล้วนะคะ ตัดพวกคนพวกนี้ออกไปจากชีวิตได้เลยนะคะ เพราะว่ายิ่งคบยิ่งแย่เนาะ โอเค มาต่อกันใบที่2นะคะ ใบที่2ก็คือไพ่แห่งความหวัง หมายความว่ายังไง หมายความว่าใครที่หยิบได้ไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือราศีมังกร ลัคนามังกร ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่สูญเสียความมั่นใจไปดื้อๆนะคะ ไพ่บอกว่าเนี่ยเหมือนแอปเปิล ในมือคุณเองเนี่ย คุณสมมติว่าคุณเป็น นางฟ้านางนี้นะคะ ถือแอปเปิลในมือ ซึ่งแอปเปิลเนี่ยก็คือสดใหม่ ดูน่ากินแล้วก็อร่อยมากๆ แต่คุณกลับถือแอปเปิลในมือเดินผ่าความหนาว ในป่า นะคะ ความหนาวผ่านลมพายุทุกอย่าง เพื่อที่จะไปหาคนที่ยื่นแอปเปิลให้คุณ โดยที่คุณน่ะไม่รู้สึกตัวเลยว่าเฮ้ยคุณมีแอปเปิลดีๆในมือของคุณ เปรียบเสมือนกับคนที่รอคอยความหวัง รอคอย ความช่วยเหลือจากคนอื่นมาตลอด เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณมี ความสามารถที่คุณมี คุณคิดแล้วคือ รอบตัวคุณมีแต่ปัญหา คุณแก้ปัญหาไม่ได้ คุณก็เลยรอคอยปาฏิหาริย์ หรือว่าใครสักคนหนึ่งที่ยื่นมือเข้ามาดึงคุณ ให้คุณลุกขึ้นมาพ้นจากปัญหานี้ได้ คุณเป็นแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าไพ่อยากให้คุณย้อนกลับไป สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครมาช่วยคุณจริงๆ มีแต่คุณเองเหลือแต่ตัวคุณเองเท่านั้นแหละ ดังนั้นนะคะ ใครที่มีอารมณ์แบบนี้ แนะนำให้กลับมามองตัวเองก่อนว่า เอ๊ะ ตัวคุณเองเนี่ย คุณมีดีนะแต่คุณน่ะไม่รู้ตัว คุณไม่เคยหันกลับมามองตัวเองเลย คุณมาดูซิว่าตรงเนี้ยคุณมีอะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณทำได้ดี ให้คุณทำ ให้คุณลงมือทำ คุณทำสิ่งที่คุณชอบ คุณทำสิ่งที่คุณถนัด รับรองว่ามันจะไปได้ไกลเลยอะค่ะ เริ่มจากสิ่งที่เราถนัด แล้วก็เริ่มจากสิ่งที่เราชอบ ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำ ยิ่งทำขึ้นไปเนี่ย พอเราชอบปุ๊บอะ เวลาเราเกิดปัญหา เราจะไม่ท้อถอยกับการที่ต้องข้ามผ่านมันไป เพราะว่าเราได้ทำในสิ่งที่ชอบนะคะ แล้วก็อยากให้คุณ มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น คุณต้องดึงความมั่นใจในตัวเองออกมา คุณต้องมั่นใจว่าเฮ้ยจริงๆคุณมีดีอ่ะคนอื่นมีก็จริง แต่คนอื่นก็ไม่ได้มีในสิ่งที่เรามี เราบางทีเราอาจจะมีดีไม่เหมือนเขา แต่นั่นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในตัวของเราที่เรามีดีได้ไม่เท่าเขา แต่ก็ยังมีส่วนอื่นที่เรามีดีมากกว่าเขา คือคนเรามันเทียบกันไม่ได้เลยดังนั้นนะคะ ดึงแต่สิ่งดีๆของตัวเองออกมา ให้กำลังใจตัวเองมากๆนะคะ ไพ่บอกว่าตัวคุณเองอ่ะยังไม่รู้เลยว่าศักยภาพที่คุณมีมันเจ๋งแค่ไหน ยังไงลองปรับเปลี่ยนวิธีการมุมมองทัศนคตินะคะ เริ่มอะไรจากตัวเอง โบราณว่าไว้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ถ้าคุณเดินด้วยมือด้วยเท้าของตัวเอง ได้เมื่อไหร่ พอคุณเริ่มปุ๊บคุณจะไปฉิวเลย คุณไม่ต้องมานั่งรอเวลาให้คนอื่นน่ะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณหรอก คุณทำเองนะได้เร็วกว่าแน่นอนนะคะ ต่อไป ใบที่3ไพ่ใบที่3นะคะ บ่งบอกว่าช่วงนี้นะคะให้คุณใช้ระยะเวลาที่คุณว่างหรือว่าที่คุณมีนะคะ ช่วงนี้อาจจะบางคน work from home บางคนก็คือต้องเก็บตัวหรือว่าทำงานอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งหยุดทำอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงที่ระยะเวลาที่เราได้อยู่บ้านเนี่ยเราก็ใช้สื่อทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าเทคโนโลยีให้มันเกิดประโยชน์มากขึ้นนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอยากแนะนำให้คุณนะคะหาความรู้ความสนใจหาวิธีการ ในสิ่งที่เขาเรียกอะไรจะต่อยอดในการแก้ปัญหาของคุณได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณผ่านสื่อ คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับสื่อออนไลน์มากขึ้นนะคะ แต่ว่าขอให้คุณเก็บกักตวงความรู้ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วมันจะช่วยให้คุณมันเหมือนกับเป็นฐาน เป็นความรู้มันเป็นติดตัวเราเนาะ ความรู้เป็นฐานในการต่อยอดต่ออาชีพสร้างรายได้ให้คุณในอนาคตแน่นอนนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ทำได้เลยนะคะ มันถ้าคุณคิดปุ๊บว่าพวกขายของออนไลน์หรือว่าทำอะไรที่เป็นการโชว์ผลงานของตัวเอง หรือว่าเชื่อมต่อให้ผู้คนรู้จักคุณมากขึ้นนะคุณทำได้เลยนะ มันจะประสบความสำเร็จได้เร็วมากเลย ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากๆนะคะ ต่อไปใบที่ 4 นะคะ Fairy of the Lantern Fairy นะคะ A Clear Solution ช่วงนี้นะคะ คนราศีมังกรลัคนามังกรอาจจะ รู้สึกชีวิตมันมืดมนพิลึกอะรู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมมันหาทางออกอะไรไม่ได้เลย คือมันมืดแปดด้านมองไปทางไหนเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันทางแก้มันทำไมมันไม่มีเลยหรืออะไรเงี้ย เรารู้สึกแย่ แต่ว่าไพ่มาเพิ่งบอกว่า ไอ้อาการที่มืดแปดด้านนะคะ บางอย่างอะเราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเริ่มจาก1ถึง10เหมือนที่คนอื่นเขาเริ่ม บางอย่างเราอาจจะไปถึงจุดที่เป็น8 9และ10เลยก็ได้นะคะ นั่นหมายความว่าให้เรา มีสติอะตอนนี้คุณเหมือนคุณคิดวนเวียนแล้วคือคุณเริ่มฟุ้งซ่านในส่วนของการแก้ปัญหาเพราะว่าคุณเครียด พอเครียดปุ๊บเนี่ยพอสติไม่มาปัญญาไม่เกิดพอปัญญาไม่เกิดปุ๊บเราทำอะไรไม่ได้นะคะไพ่มาเพื่อเตือนสติเราและไพ่มาเพื่อเน้นย้ำว่าทางออกที่ดีที่สุดของคุณก็คือให้คุณตัดสินใจเลือกทางเดินที่เป็นอิสระและรู้สึกได้ถึงความรักอย่างแท้จริง ถ้าสมมติว่ามีคนมาแนะนำคุณนะคะคุณต้องชั่งใจและสุดท้ายไพ่ให้คุณเชื่อเซนส์ของตัวเองจุดนี้นะคะช่วงระยะเวลานี้เซนส์คุณทำงานได้ดีมากและถูกต้องมากเป็นพิเศษดังนั้นนะคะมีอะไรเชื่อเซนส์ของตัวเองแต่ก่อนที่คุณจะสัมผัสได้ถึงเซนส์ตัวเองจิตคุณต้องว่างและจิตคุณต้องมั่นคงนะคะไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่เครียดไม่ฟุ้งซ่านนะคะดังนั้นต้องพยายามปล่อยวางแล้วก็ต้องมีสติอ่ะพอสติมาปุ๊บแบบปัญหามันจะค่อยๆคลี่คลายได้ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ใบสุดท้ายนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรอาจจะต้องระวังในเรื่องของอาการเจ็บป่วยนิดนึงเนาะเป็นอาการเจ็บป่วยไม่ว่าอาจจะเป็นคุณหรือว่าคนใกล้ชิดกับคุณมากๆนะคะที่จะเจ็บป่วย อาการเจ็บป่วยพวกนี้ไม่ได้เป็นอาการที่แบบร้ายแรงถึงขั้นรักษา ไม่ได้อะไรเงี้ยจะต้องแบบอุ๊ยเจ็บป่วยรุนแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเป็นอาการเจ็บป่วยที่เป็นอาการเรื้อรังเป็นหายหายเป็นหายหายรักษาไม่หายสักทีคือมันเอ๊ะทำไมมันไม่หายสักทีไพ่มาเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยเวลาคุณเป็นน่ะหนึ่งคุณอย่าซื้อยากินเองเด็ดขาดเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใครที่จับได้ไพ่ใบนี้หรือว่าเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยลักษณะของคนที่ได้ไพ่ใบนี้คือเป็นคนไม่ชอบไปหาหมอ ชอบซื้อยากินเองนะคะนานทีปีครั้งถึงจะไปหาหมอสักทีหนึ่งพอมีปัญหาก็ซื้อยามันถึงรักษาไม่ตรงจุดปวดหัวเหมือนกันแต่ว่าอาการปวดหัวมีสาเหตุหลายสาเหตุมากถ้าเราซื้อกินแค่พาราอย่างเดียวบางทีมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในการปวดหัวของเราครั้งนี้เช่นเดียวกันค่ะถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมาต้องไปปรึกษาหมอหาหมอนะคะวิธีการหาหมอโอเคตอนนี้มันอาจจะยากหน่อยเนาะเพราะว่าโรงพยาบาลก็กลัวติดเชื้อแต่ถ้าเราไปโรงพยาบาลแล้วเราป้องกันดีๆนะคะตามโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกอะไรsocial distance นะคะก็คือเขาจะจัดวางลำดับแล้วก็มีการคัดกรองที่ดีอะคุณไปเถอะ ไม่ต้องกลัวแล้วพอไปปุ๊บเนี่ยกินยามาให้หมอรักษาแล้วก็วินิจฉัยในสิ่งที่ถูกต้องที่คุณเป็นแป๊บเดียวคุณกินยาแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวคุณก็หายนะคะอย่าไปซื้อยากินเองนะคือยังไงก็แนะนำว่าถ้าเกิดมันแบบ มันเริ่มเป็นติดต่อกันนานเกิน7วัน3วัน7วันเนี่ยไปหาหมอได้แล้วนะคะอย่าปล่อยตัวเองให้อยู่กับยาที่เราไม่รู้ว่าถ้าคุณเป็นหมอโอเคเราไม่ว่าเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่หมอเนี่ยยังไงลองปรึกษาแพทย์ดูจะดีกว่านะคะโอเค ก็จบแล้วสำหรับการทำนายของชาวลัคนามังกรราศีมังกรนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยโดยการกดติดตามหรือกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ มีอะไรก็แวะมาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ แบ่งปันเรื่องราวกันได้นะคะสำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ